ฮะ หืดหาดหืดหาด น้ำไม่ต้องอาบ หวีผมอย่างเดียวพอเรา เนาะ ที่นอนนุ่มๆอ่ะ ไม่นอน ไปนอนทำไมกะลงกะลังน่ะนะฮะ มันอุ่นบ่ มันอุ่นใช่ไหม มันอุ่นแม่นบ่ ทำไมไม่นอนถามหน่อย หนาวไหม เอาผ้าห่มไหม เดี๋ยวเอาผ้าห่มมาเพิ่มให้อีกสักผืนหนึ่ง เอาไหม เสื้อกันหนาวเอาไหม เสื้อกันหนาวอ่ะ ฮะ <laughs> มันจะเสร็จไหมเนี่ย นิ่ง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 ค่ะ นิ่ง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 ลูกนิ่ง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  <laughs> ไม่ต้องมาช่วย ไม่ต้องมาช่วยเลย ไม่ต้องมาช่วยเลย ชอบให้หวี ชอบให้หวี <laughs> ชอบให้หวี <laughs> ให้ขนร่วง ชอบให้หวี แต่ไม่อยู่นิ่ง แต่ไม่อยู่นิ่งเลยนะ ยังจะมาเล่นอีกขึ้นมานี่ <laughs> ให้เราหวี ให้เราหวีให้ แต่อยากจะหวีเอง แต่อยากจะหวีเองใช่ไหม ฮะ หวีเองใช่ไหม มันไม่เสร็จเด้อเนี่ย ถ้ามาเล่นอยู่อย่างเงี้ย มันไม่เสร็จเด้อเนี่ย ฮะ มันไม่เสร็จเด้อเนี่ย มันไม่เสร็จเด้อเนี่ย เอาเข้าไป เอา นั่งลงดีๆอ่ะ นั่งลงดีๆเลย นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ นั่งเป็นไหม นั่งดีๆอ่ะ มีไหมมารยาทอ่ะ มารยาท <laughs> มารยาทไทยสอนแล้วไม่รู้จักจำ นั่งลงดีๆ นั่งลง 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 โอ้ยเนาะ ขนยังร่วงอยู่เลยเนี่ย ขนยังร่วงอยู่เลย ร่วงเยอะด้วย ต้องเปลี่ยนอาหารอีกไหมเนี่ย ร่วงไม่หยุดก็ต้องเปลี่ยนอาหาร เปียกหมดแล้วโทรศัพท์อะ เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว เอา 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 มานี่ มานี่มา มานี่ เปียกหมดแล้วโทรศัพท์ โอ้ย มีแต่น้ำลาย <laughs> มีแต่น้ำลายเต็มหน้าจอเลยทีเนี้ย โอ้ย ตายแล้ว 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 เอาเข้าไป เอา เอา เอา